สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับช่วงเช้านะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเก้าเจ็ดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็นพระชุดที่ได้เหมามาเมื่อสักพักแล้วนะครับ เป็นชุดใหม่กับชุดเก่ามารวมกันนะครับ จะวางไว้ตรงนี้นะครับ สามารถแคปรูปนะครับ แล้วก็เอา คิว อาร์ Code เนี่ย คิว อาร์ Code ตรงนี้นะไปไปสแกนหาในไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตชโยนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์นิยมนะครับ ด้านหลังจะมีรอย รอยฝนนะนี่ครับรอยฝน มีรอยนิ้วมือแถวๆนี้ รอยนิ้วมือกดแถวๆนี้ย้ำๆย้ำแล้วก็จะมีรอยฝนตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงนี้เป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ รอยกด แถวนี้ก็อาจจะมีรอยกดบ้างนะแต่น่าจะฝนออกไปแล้วตรงนี้เป็นรอยฝนเห็นรอยฝนนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยฝน ตรงนี้มีรอยฝนเนี่ย ตรงนี้เป็นรอยที่เขาฝนฝนเก็บเก็บขอบที่มัน ตัดออกแล้วมันดูไม่สวยนะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับ แตกลายงานะครับ มีเส้นด้านล่างนี้นะครับนี่ ใต้ฐานเอ่อใต้ขอบกระจกด้านหลังสุด ตรงนี้มีหู มีเส้นแตกตรงหูนะครับ แล้วก็มีเส้นแตกตรงไหล่ ที่มันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เส้นคอนะนี่พอเห็นได้ชัดเส้นคอสองเส้น หูข้างนี้ก็มีนิดนึงนะครับ แล้วก็บนเกศตรงนี้ มีรอย เอ่อเขาเรียกอะไรมีเส้นแตกหลุดออกมานะครับ เนื้อหาก็มีมวลสารนะมีเม็ดแดงเม็ดดำเหมือนกันนะครับนี่แต่มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ชมด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้ชัดเจนนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นนิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันกันนะครับ องค์นี้ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเอ่อพระวัดรังสีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังเบี้ย หลังนูนๆก็จะเรียกว่าหลังเบี้ยนะครับ ปกติเราจะเจอเป็นหลัง หลังจะเรียบ ตัดเรียบไปหมดเลย แต่องค์นี้เป็นหลังเบี้ย หลังเบี้ยก็จะนูนๆออกมานะครับ ลงรักปิดทองมานะครับ พระวัดรังสีนะครับ พระผงวัดรังสีนะครับ อายุใกล้เคียงกับสมเด็จ พระสมเด็จนะครับ ชัดเจนนะครับด้านหน้ามีผิวลอกไปก็เขาเรียกว่าอะไร สึก สึกไปนิดนึง จากเกิดจากการเก็บนะครับ เก็บ เก็บไม่ดีแล้วมันถูกันไปถูกันมา ทำให้รักตรงนี้ ทองรักตรงนี้มันลอกออกไป ก็เลยให้เห็นเนื้อในนิดนึงครับ นานจะได้มานะครับ มีหลายพิมพ์นะ ก็มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์กลางพิมพ์เล็กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สมาธิขัดเพชร ก็มี วัดรังสีนะครับ ผมเอา ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะครับ ไปรษณีย์ทุกองค์นะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นสิงห์นะครับ สิงห์ เป็นงานะ อันนี้เป็นงานะครับนี่ เราจะเห็นลายของงานะครับ สิงห์งาแกะ ก็จะมีหลวงพ่อเดิม แล้วก็หลวงพ่อหอมนะครับ ที่ทำสิงห์แบบนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อกันนะครับ แต่อันนี้เป็นสิงห์ปากเจาะหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สิงห์ปากจะเจาะเข้าไปแบบนี้ ปากจะเจาะ เจาะเข้าไปตรงนี้นะครับ เจาะเข้าไป เจาะ เจาะเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็เรียกสิงห์ปากเจาะ เป็นศิลป์ ศิลป์ เอ่อ ชาวบ้านนะครับ แกะลายที่สวยนะครับนี่ นี่เป็นลายของงานะครับเนี่ย เห็นลายนะครับ มองเข้าไปมันจะเป็นลายคล้ายๆตะข่าย นี่งาแท้นะครับงาแท้ๆนะครับพุทธคุณ สุดยอดนะครับ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับผมเอา ผมเอาสัก พันเจ็ดแล้วกันหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น รูปหล่อโบราณนะครับ มีตะเข็บข้างนะนี่ ให้ดูตะเข็บข้างตรงนี้มีตะเข็บข้าง ลงมานี่แถวนี้ก็ตะไบทิ้งแล้วก็มาโผล่ตรงนี้อีกทีนะครับ หลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับ มีเหมือนกันนะข้างนี้ก็มีนะครับ นี่ หลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับเป็นรูปหล่อ อุท่านจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าอุจมก็จะจมอีกแบบหนึ่งนะอุนี้เรียกอุนูนนะครับ ฐานสูง เออเป็นรุ่นรุ่นสองนะครับไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ หลวงเออรูปหล่อนิที่ว่านิยมของหลวงพ่อทรัพย์เลยก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับ นิยมเล่นหากันก็ตามพื้นที่นะครับ ตะไบแต่งทั้งเกือบทั้งองค์นะครับนี่ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามแต่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งแน่ละ ผมก็ตีเป็นรุ่นสองก่อนนะครับ แต่รุ่นสามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ ผมเอาราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหยดน้ำนะครับ เหรียญหล่อหยดน้ำ หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อย มีตัดช่อนะครับ ผิวหิ้งนะครับ เหรียญหล่อหยดน้ำนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยผมเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับ นะครับเป็นก็เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ออกวัดอาวุธนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับแม่ชีบุญเรือนปลุกเสกนะครับ นี่ครับพระชัยวัฒน์ เห็นพระชัยวัฒน์เราก็จะนึกถึงวัดสุทัศน์นะครับ แต่จริงๆองค์นี้ไม่ใช่นะองค์นี้เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ ตะไบนะครับ เป็นหล่อโบราณมาครับองค์ไม่ใหญ่นะครับองค์จะเล็กๆประมาณนี้นะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับองค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น หลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ข้างยันนะครับ รอย ร่องรอยการหล่อ ข้างยันบัว บัวจะคล้ายๆบัวฟันปลานะครับแบบนี้นะครับ แต่บัวของหลวงพ่อจะมีประมาณ รุ่น ที่เป็นข้างยันแบบนี้จะมี บัวประมาณ สองสาม แบบ บางองค์ก็จะมียัน ยันนะตรงบัวตรงนี้อีก หายากเหมือนกันนะครับ ที่เป็นตัวนะ แต่ตัวองค์นี้เป็นพิมพ์ข้างยันแบบนี้ก็หายากนะครับนานๆจะ ได้มาทีนะครับ หลายเดือนนะครับผมผมได้มาประมาณองค์นึงละ แบ่งให้พี่ไปแบ่งให้พี่ๆไปนะครับ นี้ก็ได้มาอีกองค์นึงนะครับ ก็คือ น้อยเลยนะครับที่จะได้มาเป็นพิมพ์ข้างยันแบบนี้นะครับ เขาเรียกรัศมีข้างยันบัว บัวฟันปลานะครับแบบนี้นะครับ รัศมีข้างยันนะครับ มีมิตินะครับนี่นี่ มิตินะครับชัดเจนนะครับ เนื้อชินตะกั่ว องค์นี้ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกัน สนใจคุยราคาต่อรองกันได้นะครับ คาบไข่ขึ้นนะครับนี่ ไข่ฝ้า รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรัก แล้วก็ปิดทองมานะครับ มีจานด้านหลัง พิมพ์แบบนี้จะ ตีได้สองที่นะครับ ก็คือจะเป็น หลวงปู่ศุขแล้วก็เป็นเอ่อ ก็ตีเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันนะครับบางคนนะครับ แต่เท่าที่เปิดดูข้อมูลมานะนี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ เป็นพิมพ์ปิดตาข้างยันนะครับ มีจานนะครับแต่จานคนละตัวกันนะครับนี่ จานมีจานเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละเป็นคนละตัวกันองค์จะเล็ก ประมูลกันหลักพันนะครับ ประมูลกันหลักพันนะครับ บางองค์ที่เลี่ยมมา เลี่ยมมานะครับ องค์นี้ประมูลกันโอ้หลายพัน นี่ผมอิงจากราคาประมูลนะครับ แต่ว่า ราคาประมูลแพงก็จริงนะครับแต่ราคาขายของผม ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ผมเอาแบ่งปันนะครับเนี่ย เอาลดเอาแบบธรรมดาเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ เอาหกร้อยนะครับองค์นี้ผมเอาหกร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงเอ่อ หลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดบางประกอบ พิมพ์คล้ายๆพระคงนะครับเป็นเป็นพิมพ์ปกโพนะครับฐานสามชั้น ผมเองก็ นานๆจะได้มานะครับ ที่ว่าเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับ เป็นเกจิทางกรุงเทพนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนะครับ ใช่ เขาเรียกพิมพ์เล็บมือนะครับพิมพ์เล็บมือ ผมเปิดดูแล้ว มีข้อมูลนะครับเป็นพิมพ์เล็บมือนะครับ ของหลวงพ่อจะมีหลายพิมพ์มากนะครับที่ทรงเป็นทรงคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่จะออกพิมพ์คล้ายๆพระคง ก็เราก็มีเล็บมือนะครับ ทรงเล็บมือนะครับ ที่ดูนะครับเนี่ย เป็นหลายทรงเลยนะครับ ก็จะมีพิมพ์พิมพ์นี้คล้ายๆกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับไม่ใช่สมาธิ ซูมให้ดูนะครับนี่ มวลสารนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ ราคาเบาๆนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เก่าเลยนะครับ องค์นี้ เอ่อ เขาเรียก เขาเรียก เป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเนื้อเขี้ยวนะครับ องค์นี้เนื้อจะเป็นเขี้ยว เขี้ยวเก่าเลย แตกลายงาเก่าเลยนะครับนี่ เอ่อ อาจจะเรียกว่าสิงห์โคชสิงห์นะครับ เป็นของ อาจารย์เฮงนะครับ อ๋อ หลวงพ่อเฮงนะครับ เป็นของหลวงพ่อเฮง หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะ เป็นทรงคล้ายๆกันเลยนี่ สิงห์พวกนี้จะแกะมา บางองค์ก็จะคล้ายๆกัน ตัวจะ ศิลปะจะคล้ายๆกัน พิมพ์ทรงอาจจะไม่เหมือนกัน แค่จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะก็แกะมาทีละตัวนะครับ เราดูแค่ เนื้อให้เป็นเขี้ยว แล้วก็ ศิลปะคล้ายๆกัน ความเก่านะครับนี่ แตกลายงานะครับ แตกลายอย่างนี้นะครับ แตกลายอย่างนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับ แตกลายเก่าๆอย่างนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นรูนะครับ รูนี้เป็นรูของเขี้ยวนะครับ โคชสิงห์นะครับ โคชสิงห์ ผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ครับ สวยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ